Learn Thai happily.
สวัสดีครับ This is Learn Thai Happily with me ครูสตัง In this video you are going to learn Thai from this news. สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองสวรรคตแล้ว สมเด็จพระราชินีนาถ means Queen Elizabeth ที่สอง means Elizabeth the Second สวรรคตแล้ว means died สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองสวรรคตแล้วอย่างสงบ ด้วยพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง means Queen Elizabeth the Second สวรรคตแล้ว means died อย่างสงบ means peacefully ด้วยพระชนมายุ means age เก้าสิบหก พรรษา เก้าสิบหก means ninety-six พรรษา is classifier for ages. การครองราชย์ เจ็ดสิบ ปีของพระองค์ เป็นการครองราชย์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ การครองราชย์ means reign เจ็ดสิบ ปี means seventy year ของพระองค์ means her เป็นการครองราชย์ means is the reign ที่ยาวนานที่สุด means longest ในประวัติศาสตร์ means in history อังกฤษ means British สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง เป็นกษัตริย์องค์เดียวที่ชาวอังกฤษส่วนใหญ่รู้จัก สมเด็จพระราชินีนาถ means Queen Elizabeth ที่สอง means Elizabeth the Second เป็นกษัตริย์องค์เดียว means is the only monarch ที่ชาวอังกฤษ means of Britain ส่วนใหญ่ means the majority รู้จัก means has ever known การไว้อาลัยแห่งชาติสำหรับการสวรรคตของพระองค์จะถูกจัดขึ้นเป็นเวลา สิบ วัน การไว้อาลัยแห่งชาติ means the national mourning สำหรับการสวรรคตของพระองค์ means for her death จะถูกจัดขึ้น means will be held เป็นเวลา สิบ วัน means for ten days. Let's read the news together. สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง สวรรคตแล้วอย่างสงบ ด้วยพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง สวรรคตแล้วอย่างสงบด้วยพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา การครองราชย์ เจ็ดสิบ ปีของพระองค์ เป็นการครองราชย์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ การครองราชย์ เจ็ดสิบ ปีของพระองค์ เป็นการครองราชย์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง เป็นกษัตริย์องค์เดียวที่ชาวอังกฤษส่วนใหญ่รู้จัก สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง เป็นกษัตริย์องค์เดียวที่ชาวอังกฤษส่วนใหญ่รู้จัก การไว้อาลัยแห่งชาติสำหรับการสวรรคตของพระองค์จะถูกจัดขึ้นเป็นเวลา สิบ วัน การไว้อาลัยแห่งชาติสำหรับการสวรรคตของพระองค์จะถูกจัดขึ้นเป็นเวลา สิบ วัน This is the news that you learn today. If you love learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily. I will make a video about learning Thai from news to you guys five days a week, from Monday to Friday. Don't miss out. Thank you so much for learning Thai with me and watching my video, and see you in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.